แสงสุดท้ายของวันลาลับขอบฟ้าทิ้ง ให้เมืองอูจีอันเงียบทรงปริมเกี่ยว จมดิ่งสู่ความสงัดแสงไฟสีส้มนวลจากโคมกระดาษหน้าบ้านไม้แบบญี่ปุ่นโบราณของอาคาริส่องสว่าง พอให้เห็นเงาของหญิงชราวัย 72 ปี กำลังนั่งมามองออกไปยังสวนหินเล็กๆ ที่เธอลงมือจัดเองกับมือสามี ผู้ล่วงลับไปแล้วกว่า 5 ปี ความเงียบในบ้านหลังนี้หนักอึ้ง เสียจนบางครั้ง อาคาริรู้สึกเหมือนมันกำลังจะกลืนกินเธอเข้าไป ทั้งเป็นเสียงฝีเท้าเล็กเกและเสียงเปิดประตูเลื่อนเบาปลุกอาคาริจากภวังค์ยูอิหลานสาวคนเดียวของเธอ ยืนยิ้มหวานอยู่ตรงนั้น คุณย่าคะหนูมาแล้วค่ะ ยูอีคือแสงสว่างเดียวในชีวิตอันเงียบเหงาของอาคาริ เธอเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยในเกียวโต จะแวะมาเยี่ยมย่าเกือบทุกสัปดาห์ วันนี้ยูอีไม่ได้มามือเปล่า เธอยื่นสมาร์ทโฟนเครื่องใหม่ให้ย่า หนูเห็นคุณย่าบ่นว่าเหงา ลองเล่นนี่ดูสิ คะ มีอะไรให้ทำเยอะแยะเลย ทั้งไลน์ทั้ง Facebook คุณย่าจะได้มีเพื่อนคุย อาคาริรับโทรศัพท์มาถือไว้ในมืออย่างงกงก เงินเจน เทคโนโลยีสมัยใหม่เป็นเรื่องไกลตัวสำหรับเธอ แต่เมื่อเห็นแววตาคาดหวังของหลานสาว เธอก็พยักหน้ารับ ยูอีใช้เวลาเกือบชั่วโมงสอนการใช้งานพื้นฐานทั้งการโทรออก รับสายการส่งข้อความผ่านไลน์และการดู Facebook อาคาริตั้งใจเรียนรู้ แม้จะสับสนกับสัญลักษณ์และปุ่มต่างๆ มากมาย ลองหากลุ่มผู้สูงอายุใน Facebook ดูสิคะคุณย่าอาจจะมีกิจกรรมอะไรน่าสนใจ หรือได้เพื่อนใหม่นะคะ ยูอีแนะนำก่อนจะลากกลับไป ทิ้งให้อาคาริอยู่กับโลกใบใหม่ในมือ คืนนั้น อาคารินอนไม่หลับ เธอลองกดเข้าแอปพลิเคชันไลน์ที่ยูอีสมัครไว้ให้ มีรายชื่อเพื่อนเพียงคนเดียวคือยูอี เธอลองกดเข้า Facebook เห็นหน้าฟีดข่าวเต็มไปด้วยเรื่องราวของคนอื่นที่เธอไม่รู้จัก เธอลองค้นหากลุ่มผู้สูงอายุตามที่ยูอีแนะนำ พบกลุ่มชมรมผู้สูงวัยใจสู้ มีสมาชิกหลายร้อยคนเธอกดขอเข้าร่วมกลุ่มอย่างกล้ากลัว ไม่กี่วันต่อมาคำขอเข้าร่วมกลุ่มของเธอได้รับการอนุมัติ อาคาร เริ่มเห็นโพสต์ต่างๆ ในกลุ่มส่วนใหญ่ เป็นการแบ่งปันเรื่องราวสุขภาพการทำอาหาร หรือภาพดอกไม้สวยชี เธอยังไม่กล้าโพสต์อะไรได้ แต่กดไลค์เงียบเย็นวันหนึ่ง ขณะที่อาคารีกำลังดูรูปดอกไฮเดรนเยียที่สมาชิกคนหนึ่งโพสต์ มีข้อความส่วนตัวเด้งขึ้นมาที่หน้าจอ สวัสดีครับ คุณอาคาริ ผมเคนจิยินดีที่ได้รู้จักครับ ผมเห็นคุณเพิ่งเข้าร่วมกลุ่มผมเองก็เป็นสมาชิกใหม่เหมือนกัน หัวใจของอาคาริเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เธอมองรูปโปรไฟล์ของผู้ชายที่ชื่อเคนจิ เป็นชายวัยกลางคน ผมสีดอกเหลาประปรายใบหน้าดูใจดี สวมแว่นตาดูภูมิฐาน เธอนึกถึงสามีผู้ล่วงลับอย่างช่วยไม่ได้ สวัสดีค่ะคุณเคนจิ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันค่ะ อาคาริพิมพ์ตอบกลับไปอย่างเคอะเขิน นิ้วสั่นเล็กน้อย นั่นคือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง บทสนทนาระหว่างอาคาริกับเคนจิเริ่มต้นอย่างเรียบง่าย พวกเขาคุยกันเรื่องทั่วไป ดินฟ้าอากาศอาหารที่ชอบงานอดิเรก เคนจิเล่าว่าเขาเป็นวิศวกรเกษียณอายุภรรยาเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว ลูกชายคนเดียวทำงานอยู่ที่โตเกียวนานๆจะกลับมาเยี่ยม เขาอาศัยอยู่คนเดียวในบ้านชานเมืองโอซาก้า ชีวิตค่อนข้างเงียบเหงาคล้ายกับอาคาริ อาคาริรู้สึกเหมือนได้พบเพื่อนที่เข้าใจเธออย่างแท้จริง เคนจิเป็นผู้ฟังที่ดี เขามักจะตอบกลับข้อความของเธออย่างรวดเร็วเต็มไปด้วยคำพูดที่อ่อนโยนและให้กำลังใจทุกเช้า จะมีข้อความ รุณสวัสดิ์ครับ คุณอาคาริ วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ ส่งมาทักทาย และก่อนนอนก็จะมีราตรีสวัสดิ์ครับ ฝันดีนะครับ เป็นการปิดท้ายวัน ความรู้สึกโดดเดี่ยวที่เคยเกากุมหัวใจของอาคาริเริ่มจางหายไป เธอยิ้มบ่อยขึ้น หัวเราะมากขึ้น โลกที่เคยเป็นสีเทาเริ่มมีสีสันสดใสเธอนั่งรอเสียงแจ้งเตือนข้อความจากเคนจิด้วยใจจดจ่อ ส่วนหินเล็กๆ ที่เคยเป็นเพื่อนคุยยามเหงา ตอนนี้ดูเหมือนจะถูกลดความสำคัญลงไป ยูอิสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงของย่า คุณย่าดูมีความสุขขึ้นนะคะ มีอะไรดีๆ หรือเปล่าเธอถามยิ้มซิม อาคารีหน้าแดงเล็กน้อย ก็ บทสนทนาระหว่างอาคาริกับเคนจิเริ่มต้นอย่างเรียบง่าย พวกเขาคุยกันเรื่องทั่วไปดินฟ้าอากาศ อาหารที่ชอบงานอดิเรก เคนจิเล่าว่า เขาเป็นวิศวกรเกษียณอายุภรรยาเสียชีวิตไปหลายปีแล้ว ลูกชายคนเดียวทำงานอยู่ที่โตเกียวนานๆ จะกลับมาเยี่ยม เขาอาศัยอยู่คนเดียวในบ้านชานเมืองโอซาก้า ชีวิตค่อนข้างเงียบเหงา คล้ายๆกับอาคาลี อาคาริรู้สึกเหมือนได้พบเพื่อนที่เข้าใจเธออย่างแท้จริง เคนจิเป็นผู้ฟังที่ดี เขามักจะตอบกลับข้อความของเธออย่างรวดเร็ว เต็มไปด้วยคำพูดที่อ่อนโยนและให้กำลังใจทุกเช้า จะมีข้อความ อรุณสวัสดิ์ครับ คุณอาคารี วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีนะครับ ส่งมาทักทาย และก่อนนอนก็จะมีราตรีสวัสดิ์ครับ ฝันดีนะครับ เป็นการปิดท้ายวัน ความรู้สึกโดดเดี่ยวที่เคยเกาะกุมหัวใจของอาคารเริ่มจางหายไป มีเพื่อนคุยในไลน์นะจ๊ะ เขาเป็นคนดี คุยกันถูกข้อ เธอไม่ได้เล่ารายละเอียดทั้งหมดให้ยูอีฟัง ส่วนหนึ่ง เพราะยังเขินอาย อีกส่วนหนึ่ง เพราะอยากเก็บความสุขนี้ไว้กับตัวเอง ความสัมพันธ์ของอาคาริกับเคนจิพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จากคุณอาคาริ คุณเคนจิ ก็เปลี่ยนเป็นอาคาริจัง เคนจิซัง พวกเขาแลกเปลี่ยนรูปภาพกันอาคาริส่งรูปดอกไม้ในสวนของเธอ รูปอาหารที่เธอทำส่วนเคนก็ส่งรูปสถานที่ท่องเที่ยวสวยที่เขาอ้างว่าเคยไป หรือรูปอาหารที่เขาทำกินเอง วันหนึ่ง เคนจิส่งข้อความมาด้วยน้ำเสียงกังวล อาคาริจังครับ พอดีโทรศัพท์ผมมีปัญหาโทรออกไม่ได้เลย เงินค่าโทรศัพท์ก็เพิ่งหมด จะออกไปเติมก็ไม่สะดวกเลยครับช่วงนี้ อาคาริรู้สึกเห็นใจ แล้วจะให้ฉันช่วยอะไรได้บ้างไหมคะ ถ้าไม่เป็นการรบกวนเกินไป ผมขอยืมเงินสัก500,000 เยนได้ไหมครับ ไว้ผมจัดการเรื่องโทรศัพท์เรียบร้อยแล้วจะรีบคืนให้ทันทีเลย สำหรับอาคาริเงิน500,000 เยนไม่ใช่จำนวนที่มากมายอะไร เธอเต็มใจช่วยเพื่อนที่แสนดีคนนี้ ได้สิคะ ไม่มีปัญหาเลย เดี๋ยวฉันโอนไปให้นะคะ เธอโอนเงินไปให้บัญชีที่เคนจิส่งมาให้ทันที ไม่กี่วันต่อมาเคนจิก็ส่งข้อความมาขอบคุณ ขอบคุณมากนะครับ คาริจัง ตอนนี้โทรศัพท์ผมใช้ได้ปกติแล้วครับ คุณใจดีกับผมกับส่งรูปดอกกุหลาบสีชมพูสวยมาให้ อาคาริยิ้มกว้างรู้สึกดีที่ได้ช่วยเหลือ หลังจากนั้นไม่นานเคนจิก็เริ่มมีเรื่องเดือดร้อน ขอความช่วยเหลืออีกเป็นระยะครั้งแรก อ้างว่าหลังคาบ้านเราเพราะพายุเข้าต้องใช้เงินซ่อมด่วน ครั้งต่อมาอ้างว่า คุณแม่ที่ต่างจังหวัดป่วยกระทันหัน ต้องใช้เงินค่ารักษาพยาบาลแต่ละครั้งจำนวนเงินก็มากขึ้นเรื่อยๆ จากหลักพันเป็นหลักหมื่น อาคาริเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ แต่ทุกครั้งที่เธอลังเคนจิก็จะมีคำพูดหวานนานหรือเรื่องราวที่น่าสงสารมาทำให้เธอใจอ่อน ผมไม่อยากรบกวนอาคาริจังเลยจริง ๆ นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งงใครแล้วจริง ๆ หรือถ้าไม่มีอาคาริจัง ผมคงแย่แน่แสนอาคาริทอนเงินเก็บที่สามีทิ้งไว้ให้ทีละน้อย บางครั้งก็ต้องแอบเอาเครื่องประดับเก่าของสามี ไปขายเพื่อนำเงินมาให้เคนจิ เธอรู้สึกผิดต่อสามีผู้ล่วงลับ แต่ความรู้สึกผูกพันและเชื่อใจที่มีต่อเคนจิมันมีมากกว่า เธอบอกตัวเองว่าเคนจิเป็นคนดี เขากำลังเดือดร้อนจริงๆ และเมื่อเขาสบายดีแล้ว เขาจะต้องคืนเงินให้เธอแน่นอน พฤติกรรมของอาคารีเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เธอใช้เวลาอยู่กับสมาร์ทโฟนมากขึ้น ดูมีความลับมากขึ้น เมื่อยูอิถามเธอก็มักจะตอบบ่ายเบี่ยงหรือโกหก ไปว่าคุยกับเพื่อนเก่าสมัยเรียน ยูอิเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติย่าของเธอดูซึมลงไปบ้างในบางครั้ง แต่ก็กลับมายิ้มแย้มได้ เมื่อมีเสียงแจ้งเตือนข้อความดังขึ้น คุณย่าคะ ช่วงนี้หนูเห็นคุณย่าเติมเงินออนไลน์บ่อยจังเลย มีอะไรหรือเปล่าคะ ยูอีถามด้วยความเป็นห่วง อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกจ๊ะ ย่าแค่ซื้อของออนไลน์นิดหน่อยนะ อาคาริโกหกหน้าตาย หัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวว่าหลานจะจับได้ ยูไม่เชื่อสนิทใจนัก เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เธอรักและเป็นห่วงย่ามาก ความคิดที่จะสืบหาความจริง เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธออย่างเงียบ ยูแอบดูโทรศัพท์ของย่า ตอนที่อาคารีเผลอหลับไป เธอเห็นข้อความแชทระหว่างย่ากับผู้ชายที่ชื่อเคนจิ เต็มไปด้วยคำพูดหวานซึ้ง และการขอความช่วยเหลือทางการเงินซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยูอีใจหายวาบ เธอจำได้ว่าย่าเคยเล่าให้ฟังคราวจาว่ามีเพื่อนคุยทางไลน์ชื่อนี้ แต่ไม่คิดว่าเรื่องจะมาโกลขนาดนี้ เธอตัดสินใจนำรูปโปรไฟล์ของเคนจิที่ย่าเคยเปิดให้ดู ไปค้นหาใน Google Reverse Image Search ผลลัพธ์ที่ได้ทำให้ยูอิตกใจยิ่งกว่าเดิม รูปนั้นเป็นรูปของนายแบบชาวต่างชาติคนหนึ่ง ที่ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์สต็อกโฟหลายแห่ง ไม่ใช่ชายญี่ปุ่นวัยเกษียณอย่างที่อ้างแน่นอน ยูอีเก็บงำความสงสัย และความกังวลไว้ในใจเธอ ไม่อยากทำให้ย่าเสียใจหรือตกใจ แต่ก็ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ เธอเริ่มรวบรวมหลักฐานอย่างเงียบแทบ บันทึกหน้าจอข้อความแชทรูปโปรไฟล์ปลอม และข้อมูลบัญชีธนาคารที่ย่าโอนเงินไปให้ไม่มีอะไรหรอกจ้ะย่าแค่ซื้อของออนไลน์นิดหน่อยนะ อาคาริโอหกหน้าตาย หัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวว่าหลานจะจับได้ ยูไม่เชื่อสนิทใจนัก เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ถูกต้อง เธอรักและเป็นห่วงย่ามาก ความคิดที่จะสืบหาความจริงเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของเธออย่างเงียบเชียบ ยูแอบดูโทรศัพท์ของย่าตอนที่อาคาริเผลอหลับไป เธอเห็นข้อความแชทระหว่างย่ากับผู้ชายที่ชื่อเคนจิ เต็มไปด้วยคำพูดหวานซึ้งและการขอความช่วยเหลือทางการเงินซ้ำแล้วซ้ำเล่า ยูอีใจหายวาบ เธอจำได้ว่าย่าเคยเล่าให้ฟังคราวจาว่า มีเพื่อนคุยทางไลน์ชื่อนี้ แต่ไม่คิดว่าเรื่องนั้นจะมาโกลขนาดนี้ เธอตัดสินใจนำรูปโปรไฟล์ของเคนจิที่ย่าเคยเปิดให้ดูไปค้นหาใน Google ในขณะเดียวกัน เคนจิก็เริ่มพูดถึงการมาพบอาคาริ อาคาริจังครับ ผมคิดถึงคุณเหลือเกิน ผมอยากจะไปเจอคุณเร็วๆจังเลยครับ เขาส่งข้อความมา อาคาริใจเต้นระรัวด้วยความดีใจ จริงเหรอคะเคนจิซัง ฉันก็อยากเจอคุณเหมือนกันค่ะ แต่ผมมีปัญหาเรื่องค่าเดินทางนิดหน่อยครับ ช่วงนี้ถ้าอาคาริจังพอจะช่วยผมได้อีกสักครั้ง หลังจากนี้ผมสัญญาว่าจะรีบไปหาคุณทันทีเลยครับ เราจะได้ไปเที่ยววัดเบียวโดอินด้วยกันอย่างที่เคยคุยกันไว้นะครับ อาคาริลังเล็กน้อย เงินเก็บเธอร่อยหล่อลงไปมากแล้ว แต่ความหวังที่จะได้เจอเคนจิตัวเป็นจริงมันช่างหอมหวานเหลือเกิน ได้สิคะเดี๋ยวฉันจัดการให้ เธอกดโอนเงินก้อนใหญ่อีกก้อนหนึ่งไปให้ โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือการเติมเชื้อไฟให้กับความโลภของมิจฉาชีพ วันนัดหมายผ่านไป เคนจิก็ไม่ได้มาตามสัญญา เขามีข้ออ้างสารพัดตั้งแต่ป่วยกระทันหันไปจึงมีธุระด่วนที่ต้องจัดการอาคาริ รู้สึกผิดหวัง แต่เคนจิก็มีคำพูดปลอบใจหวานๆมาทำให้เธอใจอ่อนได้เสมอ ผมขอโทษจริงๆนะครับ อาคาริจัง ผมเสียใจมากที่ทำให้คุณผิดหวัง แต่ผมสัญญาว่าครั้งหน้าจะไม่พลาดแน่นอนครับ ความหวังลมๆแล้งๆยังคงหล่อเลี้ยงหัวใจของอาคาริแม้ว่าดึกแล้ว เธอจะเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง แต่เธอก็พยายามปัดเป่ามันออกไป เธอไม่อยากยอมรับความจริงที่อาจเจ็บปวดเกินไป ยุยเฝ้ามองย่าด้วยความเป็นห่วง เธอเห็นย่านั่งมองหน้าจอโทรศัพท์ รอคอยข้อความตอบกลับจากเคนจิ ด้วยสีหน้าเหม่อลอยบางครั้งก็ถอนหายใจออกมาเบา ยุยรู้ว่าถึงเวลาแล้วที่เธอต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป คุณย่าคะหนูมีเรื่องอยากจะคุยด้วยค่ะ เกี่ยวกับคุณเคนจิ ยูเริ่มต้นด้วยน้ำเสียงที่พยายามจะนุ่มนวลที่สุด อาคาริสะดุ้งเล็กน้อย มีอะไรหรอยูอี หนูคิดว่าคุณเคนจิอาจจะไม่ใช่คนอย่างที่คุณย่าคิดนะคะ ยูยื่นโทรศัพท์ของเธอให้ย่าดู รูปโปรไฟล์ของเคนจิเทียบกับรูปนายแบบ stock photo ที่เธอหาเจอ อาคาริมองภาพนั้นนิ่ง ดวงตาเบิกกว้างด้วยความไม่เชื่อ ไม่จริง ยูอีเข้าใจผิดไปแล้วล่ะ เคนจิซังเขาเป็นคนดี เขาไม่หลอกย่าหรอก เสียงของเธอสั่นเครือ คุณย่าคะ ดูนี่สิคะ ยูอีเปิดหน้าจอแชทที่เธอแอบถ่ายไว้ ข้อความขอเงินซ้ำแล้วซ้ำเล่า คุณย่าโอนเงินให้เขาไปเท่าไหร่แล้วคะ อาคาริน้ำตาคลอ เขาเดือดร้อนจริงๆนะ ยูอีเขาบอกย่าว่าเขารักย่า เขาจะมาหาย่า คุณย่าค่ะ คนที่รักกันจริง เขาไม่ทำแบบนี้หรอกค่ะ นี่มันเป็นวิธีการของพวกมิจฉาชีพที่หลอกเอาเงินคนแก่ทางออนไลน์นะคะ หนูอ่านเจอมาเยอะแยะเลย ยูอิพยายามอธิบายด้วยเหตุผล ไม่จริง ยูอิจะชาที่ย่ามีความสุขใช่ไหม ยูอิไม่เข้าใจความรักของย่า อาคาริตะคอกกลับไปด้วยความโกรธและเสียใจ เธอผลักโทรศัพท์ของยูอีออกไป ยูอีน้ำตาไหล หนูไม่ได้อิจฉาค่ะ คุณย่า หนูเป็นห่วงคุณย่าจริง ๆ นะคะ หนูไม่อยากให้คุณย่าต้องเสียใจไปมากกว่านี้ การโต้เถียงกันอย่างรุนแรงเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกระหว่างย่ากับหลาน อาคาริปฏิเสธที่จะรับฟังความจริง เธอยังคงยึดมั่นในภาพของเคนจิ ผู้แสนดีที่เธอสร้างขึ้นมาส่วนยูอิก็พยายามทุกวิธีทางที่จะดึงย่าออกมาจากโลกมายานั้น คืนนั้นบ้านไม้หลังเก่าในเมืองอูจิเงียบสงัดกว่าทุกคืน มีเพียงเสียงสะอื้นให้เบาของอาคาริที่ดังลอดออกมาจากห้องนอน และความรู้สึกหนักอึ้งในใจของยูอีที่นั่งมองพระจันทร์อยู่ริมระเบียง เช้าวันรุ่งขึ้น อาคาริตื่นมาด้วยดวงตาที่บวมช้ำ เธอไม่ได้คุยกับยูเลยตั้งแต่เมื่อคืน ความสับสนและความหวาดกลัวถาโถมเข้ามาในใจ ยังคงไม่อยากเชื่อว่าเคนจิจะหลอกลวงเธอ แต่หลักฐานที่ยูอีเอามาให้ดูก็ชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธได้ เสียงแจ้งเตือนข้อความจากไลน์ดังขึ้น เป็นข้อความจากเคนจิ อรุณสวัสดิ์ครับ อาคาริจังที่รักของผม วันนี้ผมมีข่าวดีจะมาบอกครับ ผมจัดการปัญหาทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว และพร้อมที่จะไปหาคุณแล้วครับ อาคาริตะคอกกลับไปด้วยความโกรธและเสียใจ เธอผลักโทรศัพท์ของยูอีออกไป ยูน้ำตาไหล หนูไม่ได้อิจฉาค่ะ คุณย่า หนูเป็นห่วงคุณย่าจริง ๆ นะคะ หนูไม่อยากให้คุณย่าต้องเสียใจไปมากกว่านี้ การโต้เถียงกันอย่างรุนแรงเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกระหว่างย่ากับหลาน อาคาริปฏิเสธที่จะรับฟังความจริง เธอยังคงยึดมั่นในภาพของเคนจิ ผู้แสนดีที่เธอสร้างขึ้นมาส่วนยูอี้ก็พยายามทุกวิธีทางที่จะดึงย่าออกมาจากโลกมายานั้น คืนนั้นบ้านไม้หลังเก่าในเมืองอูจิเงียบสงัดกว่าทุกคืน มีเพียงเสียงสะอื้นให้เบาของอาคาลีที่ดังเล็ดลอดออกมาจากห้องนอน และความรู้สึกหนักอึ้งในใจของยุยที่นั่งมองพระจันทร์อยู่ริมระเบียง เช้าวันรุ่งขึ้นอาคาริตื่นมาด้วยดวงตาที่บวมช้ำ เธอไม่ได้คุยกับยูเลยตั้งแต่เมื่อคืนความสับสนและความหวาดกลัวถาโถมเข้ามาในใจเธอ ยังคงไม่อยากเชื่อว่าเคนจิจะหลอกลวงเธอ หัวใจของอาคาริพองโตขึ้นมาอีกครั้ง ความหวังริบหรี่ส่องสว่างขึ้นมาในความมืดมิด จริงเหรอคะเคนจิซัง ฉันดีใจเหลือเกิน แต่ว่าผมมีเรื่องรบกวนคุณเป็นครั้งสุดท้ายจริง ๆ ครับ พอดีผมต้องใช้เงินก้อนหนึ่งสำหรับค่าเดินทางและค่าใช้จ่ายส่วนตัวระหว่างที่แลกตัว ระหว่างที่เราอยู่ด้วยกัน ผมคำนวณดูแล้วน่าจะประมาณ500 เยนถ้าคุณช่วยผมได้ ผมจะรีบเดินทางไปหาคุณทันที ภายในวันพรุ่งนี้เลยครับ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายจริง ๆ ที่ผมรบกวนคุณ หลังจากนี้เราจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเสียทีนะครับ ผมรักคุณนะครับ อาคาริจัง อาคาริมองข้อความนั้น นิ่งเงิน500เยน มันคือเงินเก็บก้อนสุดท้ายในชีวิตของเธอแล้วจริง ๆ ถ้าเธอให้เงินก้อนนี้ไป เธอจะไม่เหลืออะไรเลย แต่ถ้าไม่ให้ เธอก็อาจจะไม่ได้เจอเคนจิอีกเลย ความคิดตีกันยุ่งยิงในหัว ยูอีเดินเข้ามาในห้อง เห็นยานั่งจ้องโทรศัพท์ด้วยสีหน้าเคร่งเครียด คุณยาคะ เขาติดต่อมาอีกแล้วเหรอคะ อาคาริเงยหน้ามองหลานสาวน้ำตาไหลอาบแก้ม เขาบอกว่าเขาจะมาย่าแล้วยูอี แต่เขาขอเงินอีก เป็นครั้งสุดท้าย คุณยาอย่าโอนไปนะคะ นี่มันเป็นกลวงของเขาแน่ๆค่ะ เขาเห็นคุณยายอมให้เงินง่ายๆ เขาก็เลยได้ใจขอเงินก้อนใหญ่ขึ้นเลย ยูอีพยายามห้าม แต่ถ้าครั้งนี้ย่าไม่ให้ ย่าอาจจะไม่ได้เจอเขาอีกเลยนะ ยูอี ย่าไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว อาคาริพูดเสียงสั่น คุณย่าไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ คุณย่ายังมีหนู มีครอบครัวของเรา ถึงแม้ลูกๆคุณย่าจะไม่ค่อยมีเวลา แต่พวกเขาก็รักคุณย่านะคะ ยูอีกุมมือย่าไว้แน่น ลองถามเขาดูสิ ค่ะคุณย่า ลองถามคำถามที่เขาตอบไม่ได้ดูสิคะเช่น ขอให้เขาวิดีโอคอลมาคุยกับคุณย่าเดี๋ยวนี้เลยได้ หรือขอให้เขาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับตัวเขาที่สามารถตรวจสอบได้จริง ๆ อาคาริมองหน้าหลานสาว แววตาของยูอีเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใยอย่างแท้จริงเธอสูดหายใจเข้าลึกตัดสินใจทำตามที่ยูอีแนะนำ เคนจิซังคะ ฉันดีใจมากที่คุณจะมาหา แต่ก่อนที่ฉันจะโอนเงินให้คุณ ฉันขอคุยกับคุณแบบเห็นหน้าผ่านวิดีโอคอลได้ไหมคะ ฉันอยากเห็นหน้าคุณจริง ๆ ค่ะ อาคาริพิมพ์ข้อความส่งไปหัวใจเต้นระทึก เวลาผ่านไปนานหลายนาที ไม่มีการตอบกลับ อาคาริส่งข้อความไปอีกครั้ง เคนจิซังค่ะ คุณยังอยู่ไหมคะ เงียบ หน้าจอแชทว่างเปล่า ไม่มีแม้แต่สถานะอ่านแล้ว ปรากฏขึ้น อาคาริเข้าไปดูโปรไฟล์ของเคนจิ มันหายไปแล้ว บัญชีไลน์ของเคนจิถูกลบไปอย่างไร้ร่องรอย วินาทีนั้น โลกทั้งใบของอาคาริพังทลายลงมา ความจริงที่เธอพยายามหลีกหนีมาตลอด มันปรากฏอยู่ตรงหน้าอย่างชัดเจนที่สุด เคนจิ ผู้ชายที่เธอรักและไว้ใจ เป็นเพียงภาพลวงตาที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงเธอ น้ำตาของอาคาริไหลทะลักออกมาไม่หยุด เธอทรุดตัวลงกับพื้นร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างหนัก ยูรีบเข้าไปกอดปลอบย่า ไม่เป็นไรนะคะ คุณย่า ไม่เป็นไร หนูอยู่ตรงนี้ค่ะ ความเจ็บปวดความเสียใจความรู้สึกเหมือนถูกหักหลังอย่างรุนแรงถาโถมเข้าใส่อาคาริเงิน เก็บทั้งชีวิตที่เธอสูญเสียไป มันเทียบไม่ได้เลยกับความไว้วางใจและความรู้สึกดีที่ถูกทำลายจนหมดสิ้น เธอรู้สึกโง่เขลาและน่าสมเพชตัวเองเหลือเกิน ที่หลงเชื่อคำพูดหวานของคนที่ไม่เคยเห็นหน้ากันด้วยซ้ำวันเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้า อาคาริเก็บตัวเงียบอยู่ในบ้านไม่พูดไม่จาสวนหินที่เคยเป็นแหล่งพักใจ ตอนนี้มองไปก็เห็นแต่ความว่างเปล่า สมาร์ทโฟนเครื่องนั้นถูกวางทิ้งไว้เฉยๆ ไม่มีใครแตะต้องอยู่อีพยายามดูแลย่าอย่างใกล้ชิด เธอทำอาหารให้ทาน ชวนคุยเรื่องต่างๆ พยายามดึงย่าออกมาจากความเศร้าโศก แม้ว่าบางครั้ง อาคาริจะยังคงมีอาการซึมเศร้าและร้องไห้ออกมาบ้าง แต่ยูอิก็ไม่เคยท้อถอย เธอกอดปลอบย่าให้กำลังใจ และย้ำเตือนอยู่เสมอว่าย่าไม่ได้อยู่คนเดียว วันหนึ่ง